พี่น้อง มื้อนี้วันหยุดเนาะค่ะ ยังเป็นวันหยุดอยู่ เป็นวันพระใหญ่ ก็เลยว่าสิเฮ็ดอันน้ำข้าวปุ้นกินค่ะ เมื่อวานนี้สามีไปตึกเบ็ดมาค่ะ ได้อ่าปลาดุกโตบักใหญ่ค่ะ ก็เลยว่าสิเฮ็ดอันน้ำข้าวปุ้นแบบปลาป่นน่ะค่ะ กิน สูตรคิดเองค่ะ สูตรคิดเอง <laughs> เอาอันดับแรกก็สิต้มอันปลาก่อนค่ะ ต้มปลาก่อนเนาะค่ะเนาะ ต้มปลาใส่น้ำปลาแดก อ้าว น้ำเดือดๆแล้วค่ะ น้ำเดือดๆแล้วเอาปลาลงค่ะ ปลาลงเนาะค่ะเนาะ ปลาเพิ่นก็หั่นเป็นตอนใหญ่ๆเลยค่ะ <laughs> นะคะอ่าเอาปลาลงค่ะ ปลาลงอ่าปลาลงแล้วก็สิตามด้วยอันปลาแดกเนาะค่ะเนาะ ปลาแดก กระปุกปลาแดกก็อยู่นี่ล่ะค่ะ <laughs> นี่ล่ะค่ะปลาแดกเนาะค่ะเนาะอ่าปุกปลาแดกอยู่นี่ล่ะค่ะ ปลาแดกแซ่บค่ะ ซื้อมาแต่ตลาดชนุมานค่ะ ปลาแดกชนุมานนี่ขึ้นขึ้นชื่อแล้วค่ะเนาะว่าแซ่บปลาแดกแกงค่ะปลาแดกแกงอ่า <coughs> อันนี้คือแนวตองปลาแดกเนาะค่ะ แบบโบราณเฮาเนาะค่ะเนาะ แบบโบราณเฮายังมักใส่แบบนี้อยู่ค่ะ มันคักค่ะอ้าวมาตักปลาแดกใส่เนาะค่ะเนาะ ตักปลาแดกใส่ <laughs> น้ำข้าวปุ้น น้ำป่นค่ะเฮ็ดแบบน้ำป่นค่ะ ตักปลาแดกใส่ค่ะ อื้อหอมๆพี่น้องเอ้ยจั่งใดคนนั้นอีสานบ้านเฮาเนาะกับปลาแดกขาดบ่กันบ่ได้ค่ะ หอมคักหอมแน่พี่น้องเอ้ยอื้อหือเอาใส่อีกจักอันนี้ค่ะอ่าหอมหอมหอมโอ้ยหอมยั่วขนาดเลยค่ะปลาแดกก็ได้ยั่วมากๆเอาที่นี่เนาะตอนมันนี่ก็เฮาก็แช่มันไว้อยู่นี่ล่ะค่ะ ให้มันเปื่อยเนาะค่ะเนาะอ่าให้มันเปื่อยอ่าให้มันเปื่อยเนาะค่ะเนาะเอาเดี๋ยวเก็บปลาแดกจักหน่อยค่ะ เก็บปลาแดกจักหน่อยอ่าที่นี่ก็นี่ล่ะค่ะกระเตาะแบบโบราณเฮาเขาเอิ้นว่ากระเตาะอันโต่งน้ำ เป็นคนมักใช้แบบนี้ค่ะ <laughs> ดั้งเดิมค่ะ แบบกระชอนก็บ่คักคือกระตอไม้เด้อค่ะพี่น้องเอ้ย มันพังก็สิได้ไปหาซื้ออยู่ค่ะ ทีนี้มันก็แช่เนาะค่ะเนาะ แช่ตอนปลาแดกนี่ มันก็สิเปื่อยลงไปค่ะ อ่า เบิ่งค่ะ เปื่อยลงไปค่ะ เปื่อยลงไป อ้าว ต่อจากนี้เราก็ปล่อยให้น้ำต้มเนาะค่ะเนาะ ให้มันต้มไปเรื่อยๆจนมันเดือดจนปลาดุกสุกเนาะค่ะ อ่ะ ทีนี้เราสิเอาพริกแห้งลงไปต้มนำค่ะ วิธีการเฮ็ดก็คือสิใส่พริกสดหัวหอมกระเทียมค่ะตำเครื่องค่ะ แต่ว่าพริกสดหัวหอมกับกระเทียมนั่นสิคั่วเอาค่ะ มักรสชาติแบบหอมๆแต่ว่าพริกแห้งนั่นสิต้มลงน้ำปลาแดกค่ะแล้วเราจั่งตักขึ้นมาตำรวมกันเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะส่ำนี้ค่ะ ต้มไว้ก่อนค่ะ ต้มน้ำปลาแดก ต้มมันปลาดุก ให้น้ำมันซึมลงไปเนาะค่ะเนาะ อื้อหอมคักพี่น้องเอ้ย หอมปลาแดก เอาติดตามตอนต่อไปเนาะค่ะ